พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับคุณต้องมองว่า TGE มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีแผนที่ชัดเจน ถ้าเราเป็นลงทุน ถ้าเรามั่นใจเขาเราซื้อและหลับหลบตา ยังไง TGE ก็เติบโตเราเติบโตได้ตามแผนตลอดเวลา เราพูดง่ายว่าปี 70 เราต้องมีรายได้มากกว่า 4 เท่าของเราณปัจจุบันนี้แน่นอน0ไป75 จาก 100 เมกะวัตต์กลายเป็น 200 เมกะวัตต์รายได้เราก็ต้องเติบโตจาก 70 4 เท่าจากปีนี้ก็ขึ้นเป็น 8 เท่า ส่วนของรายได้ของเราก็แน่นอนอยู่แล้วตามนั้นนะฮะ EPC ของเราเนี่ยในเงื่อนไข EPC ของเราเนี่ยเราจะจ่ายเงินเขาเต็ม 100% 90% ทั้งหมดเรามีแค่down payment งวดแรก 10% ที่เหลือจากนั้นเราจะจ่ายเมื่อ COD ไปแล้ว 3 เดือน ในแผน time frame ของเรานี่ปี 70 เราต้องมี 100 เมกะวัตต์แล้วแน่นอน ถ้า 100 เมกะวัตต์เราจะมาจากขยะชุมชนไฟฟ้าจากขยะชุมชนเป็นหลัก ซึ่งเราได้มา5โครงการแล้วประมาณ 40 เมกะวัตต์ของเก่าของเราอีก 30 เมกะวัตต์คือ 70 เมกะวัตต์เรามาได้รับการบริหารจัดการไฟฟ้าแก๊สชีวภาพอีก 7 เมกะวัตต์กลายเป็น 77 เมกะวัตต์เรายังมีโครงการที่เราจะประมูลในนี้อีก 2 โครงการอีก 20 เมกะวัตต์รวมกันประมาณ 100 เมกะวัตต์พอดี เราจะผลิตผลในปี 68 เป็นต้นไปถึง 70 เราคิดว่าเราสามารถ on plan ได้แน่นอน 100 เมกะวัตต์แรก เราก็มีแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงินอยู่แล้วที่รองรับเราว่าคงไม่ได้มีประเด็นในเรื่องแหล่งเงินทุน เนื่องจากว่าเรากู้ในส่วน 3 ต่อ 1 คือแหล่งเงินทุนของทุนของเราเราก็ได้มาจากการ IPO กับ Warrant แล้วก็ผลประกอบกิจการของเรา พูดง่ายๆว่าปี 67 นี้เราจะรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าชีวมวลเป็นหลัก 30 เมกะวัตต์การบริหารจัดการโรงไฟฟ้าไบโอแก๊ส 7 เมกะวัตต์ซึ่งรายได้เราก็มองว่าเราเติบโตเรียกว่าตอนนี้เราก็มองว่าเรามีหลายส่วนที่เราจะเติบโตนะฮะขยะก็เป็นส่วนแรกของเราที่เราจะเติบโตอยู่แล้ว คิดว่าปีนี้เรารับบริหารจัดการไบโอแก๊สมาแล้วก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นผลกำไรที่ตอบแทนที่เพิ่มขึ้น ปีหน้าเนี่ยเราอาจจะมี due diligence อะไรที่ดีที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้มันเติบโต growth อีกทีนึงพร้อมกับรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าขยะในปี 68 พอดีคาร์บอนเครดิตเนี่ยณวันนี้ผมมองว่าประเทศไทยยังเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำแต่ผมถือว่าเราสามารถเก็บได้เก็บเหมือนกับเงินฝากครับเราฝากไว้เรื่อยๆมีอายุตั้ง 14 ปี แล้วมันจะถึงณเวลาตามแผนของรัฐจริงๆ แล้วปี 70 น่าจะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมมากขึ้น ราคาอาจจะถีบผมมองว่าราคามันต้องแพงกว่านี้พอสมควรเพราะกลุ่มที่ใช้ก็คือกลุ่มพวกใช้พลังงานแต่ลืมว่าอนาคตนี่ฮะสินค้าทั่วโลกอาจจะตีแบรนด์ก็ได้ว่าปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่มาม่าหนึ่งห่ออาจจะบอกว่าหนึ่งห่อของมาม่ามีคาร์บอนเท่าไหร่ผมถามว่าอาหารทะเลอย่างเงี้ยเวลาส่งออกไปยุโรปข้อกีดกันทางการค้าที่ดีที่สุดคือคาร์บอนหลังจากแต่ก่อนที่เขามองว่า of origin แหล่งวัตถุดิบมาจากไหนนี่เขาอาจจะมองว่าปลดปล่อยคาร์บอนเพื่อสร้างภาวะกับโลกร้อนมากเท่าไหร่ผู้นำเข้าฮะเลยว่าอนาคตแผนพวกนี้ต้องถูกรองรับอยู่แล้ว ปริมาณคาร์บอนต้องมีความสำคัญในอนาคตแน่นอนผมมีในมืออยู่ปีหนึ่งเราสามารถรับมีคาร์บอนอยู่ในมือปีหนึ่งประมาณ 120,000 ตันตอนนี้ผ่านมา 2 ปีเราก็ต้องมีประมาณ 240,000 ครับไฮโดรเจนจริงๆแล้วโดยประหลักของไฮโดรเจนเนี่ยมันทำรายได้หลายรูปแบบเพียงแต่ว่าไฮโดรเจนที่จะเอาไปทำเป็นเครื่องยนต์เข้าใช้เครื่องยนต์โดยตรงก็มีไฮโดรเจนที่จะไปในรูปของแอมโมเนียก็มีไฮโดรเจนที่จะไปเปลี่ยนแปลงไปในรูปของไออื่นมันเป็นได้หลายรูปนะฮะเพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเรามองว่าวิธีทำให้เกิดไฮโดรเจนเนี่ยเป็นอะไรที่ complete ไปแล้วจะเกิดจากพลังงานจากโซล่าก็ได้จากพลังงานได้จากทุกประเภทคราวนี้ปัญหาคือว่าการขนส่งไฮโดรเจนทำยังไงให้มันเป็นการขนส่งที่คุ้มค่าประหยัดที่สุดอย่าลืมว่าณอนาคตเนี่ยรถ EV มาจริงๆเนี่ยมองว่าพลังไฮโดรเจนอาจจะมาด้วยควบคู่กับมันอาจจะเป็น station ไฮโดรเจนไปเลยก็ได้อนาคตมันยังไม่ไกลถ้าวันนี้ไม่มีใครตอบได้ระหว่างว่า EV แบตเตอรี่จะดีกว่าหรือไฮโดรเจนจะดีกว่ายังอยู่ในช่วงของการเจรจากันตัวรายละเอียดทั้งหมดนี่คงจะออก bid ได้ก็ต่อเมื่อทำ due diligence กันจบเขามาหาเราเราไม่ได้ไปหาเขานะครับเขามาหาเราเราก็มองว่าอยู่ที่ว่าแค่ว่าไขการเจรจานี่อยู่กันยังไงอัตราผลตอบแทนอยู่กันยังไงการบริหารความจัดการยุ่งยากหรือเปล่าก็มีขยะอยู่ประมาณวันหนึ่งประมาณ 1,200 ตันกกทมไม่เท่าไหร่ตอนนี้ยังมีในภาคตะวันออก1โครงการและในภาคอีสานอีก1โครงการตอนนี้ที่อยู่ในปลายลานของเราก็คือ 20 เมกะวัตต์เราตั้งแต่เราประมูลมาเรายังไม่เคยพลาดเพราะเรามีการเตรียมความพร้อมก่อนการประมูลอะไรที่เราไม่มีความมั่นใจเราจะไม่ลงทุน นะฮะ
กำลังจะพูดว่า success rate นี่100%
ไม่ถึงขนาด 100% ครับเพียงแต่ว่าเราคิดว่าเรามีความพร้อมถ้าพูดถึงว่าถ้าในขยะชุมชนเรามองว่าเราอาจจะเป็นผู้นำด้านโรงไฟฟ้าขยะชุมชนณวันนี้เนี่ยโครงการ 34 โครงการในประเทศเนี่ยเราได้มาแล้ว 5 จริงๆแล้วในความรู้สึกของเราเรามองว่าเราต้องหาการลงทุนที่เหมาะดีที่สุดสำหรับผู้ลงทุนมากกว่าการเป็นผู้นำหรือไม่เป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่ความคิดของเราเราต้องการนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเพื่อปรับปรุงระดับให้อุตสาหกรรมนี้มันดีขึ้นชีวมวลโดยพื้นฐานตอนนี้ต้องถามว่านโยบายรัฐตอบสนองให้เราลงทุนหรือเปล่าคือนโยบายรัฐตอบสนองในการ bidding ราคา bid ไปหน่วยไฟ2 บาทกว่าซึ่งมันไม่เหมาะกับการลงทุนของเรามองว่ามันไม่ได้คุ้มทุนของเรามันทำให้ผู้ถือหุ้นเรารู้สึกว่าอึดอัดด้วยเราเลยมองว่าเราไม่ได้ลงทุนคือณเทรนด์วันนี้เราคือเรามองมุ่นขยะ 67 เราก็จะมีจากโรงไฟฟ้าชีวมวลอยู่ประมาณ 90% ได้ฮะก็พวกเป็นอื่นๆส่วนไบโอแก๊สอีกสัก 10% ได้การเติบโตอนาคตในปี 70 เนี่ยเราจะมี portfolio ของโรงไฟฟ้าขยะชุมชนเนี่ยประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นชีวมวลประมาณสัก 30% แล้วก็เป็นอื่นๆอีกสัก 10% ผมมองว่านโยบายรัฐยังไงณวันนี้เนี่ยรัฐถูกโลกบังคับให้ลงทุนในพลังงานสีเขียวเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศของเราเพื่อจะชักจูงนักลงทุนต่างประเทศให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยต้องมีแหล่งพลังงานสะอาดหรือพลังงานสีเขียวรองรับตอนนี้รัฐก็เปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่ที่ประเด็นเรื่องของราคาที่ราคาหน่วยละ 4.55 บาทผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้พลังงานทดแทนของเราเนี่ยเติบโตในอนาคตยังไงงานสีเขียวต้องเป็นอะไรที่ตอบโจทย์โลกในอนาคตแน่นอนต้องมองว่าระหว่างผู้ซื้อกับเขาเรียกผู้ใช้กับผู้ผลิตจุดไหนคือจุดสมดุลคือถ้าเราตั้งราคาของพลังงาน สีเขียวให้สูงมากเกินไปการเข้ามาลงทุนในประเทศไทยก็จะเป็นตัวเลือกที่ต่ำลงเราก็ต้องมองว่านักลงทุนไม่ว่าจะเป็นค่ายรถยนต์หรือทุกอย่างเนี่ยต้องใช้พลังงานสะอาดเพื่อลดคาร์บอนตัวเองลงไปในสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาทั้งหมดเนี่ยมองมาเทียบหน่วยกันว่า จุดไหนที่ผู้ผลิตสามารถผลิตและคุ้มทุนโรงไฟฟ้าประมวลของเราเนี่ยที่กำลังการผลิต 29.7 เมกะวัตต์ที่สุราษฎร์ธานีของเรา 3 โรงเนี่ยเราก็ได้เดินเครื่องได้เต็มที่รับรู้รายได้ทั้งหมดแล้ว ตอนนี้โครงการที่เหลือของเราคือโรงไฟฟ้าขยะชุมชนของเราเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราได้สิทธิสัมปทานมาแล้วทั้งหมดก็คือ 5 โรงกำลังการผลิตประมาณ 39.9 เมกะวัตต์ก็เราจะเริ่มมีแผนการก่อสร้างกันในปีนี้เลยในไตรมาสแรกนี้แหละเริ่มก่อสร้างและคิดว่าจะ COD ได้ในปี 68 รับรู้รายได้ในปี 68 ส่วนการชีวภาพของเราเนี่ยเราเริ่มบริหารจัดการณวันที่ 1 มกราคมนี้เลยกำลังการผลิต 7 เมกะวัตต์ซึ่งจะมีการสัดส่วนของการแบ่งรายได้ได้เลย